เมื่อวานพี่นุ่นสั่งบักเขือ บักเขือจ้ะ บักเขือกิโลหนึ่ง บักเขือกรอบกรอบพี่น้องแม่กินนำตำบักหุ่งนำปลาร้าเนาะ แจ่วบองแม่พี่นุ่นสั่งเมื่อวานนี่ก็เพิ่น เพิ่นก็เอามาให้เพิ่นเลยถามว่า พี่มีบักกอกอยากได้บักกอกบ่ก็เลยบอกว่าโอ๊ย ก็อยากได้แหล้วเนาะว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอา เอามาให้อีหลีจ้ะ ขอบคุณหลายๆพระเจ้าอวยพรเด้อน้องลูกเอ้ยใจดีแฮง เพื่อนใจดีมากเลย มิตรภาพนะทุกคน ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณมากๆเลยได้บอกได้บอกตำ ได้ขนมเส้นขนมจีนได้บักพริก ขนมจีนกินด้วย
Al die messages, daar word je maar gek van.
อุ้ย ทำไมมันมอมอย่างนั้นล่ะลูก ฮะ หนูไปทำอะไร โอ้ยบังเนี่ย บังแน่บังตีนมึงแน่ พุ่นน่ะขาไม่ได้ขี้ตมไปเรียนทางไหนมา Bobby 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 Come here มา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 สโคนมาก่อนก่อนดิ โอ้ยเดี๋ยวบังหนาด้วยนะมันบ่แม่นธรรมดาเด้พี่เนี่ยสกปรกคัก